แม่น้องยังจำรอยจูบพังภาษาดานานาพี่นานา แม่น้องยังจำรอยจูบพังภาษาดานานาพี่นานาที่พี่จูบแก้มซ้าย และยายไปแก้มขวานาพี่นา อุ้ย อุ้ย หลวงพี่ อุ้ย อย่าทำน้องตองอย่างนั้นสิหลวงพี่ โอ้ คนมันเยอะแยะนี่มันบนสันเขื่อนนะหลวงพี่ เออ ไม่เป็นไรหรอกน้องเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเปลี่ยนเป็นในรถก็แล้วกัน อุบาททั้งตัวผู้และตัวเมียเลย อันคำสอนของพระพุทธองค์ในโบราณพิเท แค่องค์ชาติเข้าไปแค่เม็ดงานิดเดียวก็ถือว่าปาราชิกเสียแล้ว ในสมัยสมบัติสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านไม่ได้ศึกอย่างเดียว ท่านจับมาโบยเฆี่ยนตี ทั้งสมีทั้งสีกาที่อุบาทและเปรตตลอด มันต้องแก้กฎหมายใหม่ไม่ใช่ศึกอย่างเดียวเป็นสมีอย่างเดียว มันต้องมาสักหน้าด้วยรอยตีนกาที่หน้าผากมันด้วย จะได้ไม่ต้องทำ บนสันเขื่อนในรถหรือในกุฏิดูข้างใต้ ไม่ต้องเอายางมารัดหัวว่าเป็นยาแก้ปวดหัวที่ค้นพบได้ ยงคอต่อกราวแม่เรื่องราวกี่วัก ยกคอต่อกราวแม่เรื่องราวกี่วักจริงเล่นกับรอกแม่จริงจับไทยนา
กับหลอกก็จริงจอกไทยนา
การมาปนีละจานมาได้คำตัวพ่อบินตามละตัวเมียบินสู้ บ้าเออ
ตัวเมียบินสู้
การมาปนีละจานมาได้คำตัวเมียบินตามละตัวพ่อบินสู้
เมียบินตามแล้วตัวพ่อบินสู้
การมาปนีละจานมาได้คำตัวพ่อบินตามละตัวเมียบินสู้
ตัวพ่อบินตามแล้วตัวเมียบินสู้
อ้าว